ยิ่งคุณมองเห็นคนในบ้านชัดขึ้นเท่าไหร่ ภาพของเขาหรือเธอจะยิ่งเปล่งประกายความสุขมากขึ้นเท่านั้น และตัวคุณเองก็จะมีสติไม่หลงหมกตนเห็นแต่โลกส่วนตัว ข้าวของในบ้านถ้าผ่านตาทุกวันจะผ่านไปไม่เห็นเหมือนถูกอะไรบังตา ถ้าเข้าใจว่าสายตาของคุณสามารถกรอกไปเห็นอะไรก็ได้ ขอให้ลองสังเกตใหม่ คุณจะเห็นอะไรได้จริงๆก็ต่อเมื่อใจอยากจะเห็นเท่านั้น แล้วใจคนเราก็มีความเคยชินที่จะเห็นเฉพาะสิ่งที่มีความหมาย ข้าวของมากมายในบ้านแม้ตั้งอยู่ตรงนั้นตรงนี้นานปีเท่าๆกัน บางชิ้นถูกมองเป็นประจำ เป็นที่รับรู้ว่ายังคงอยู่ตรงนั้น ทราบว่าเก่าลงหรือมีใครทำความสะอาดให้ดูใหม่ขึ้นบ้างหรือเปล่า ขณะที่ของบางชิ้นไม่เคยได้รับการเหลียวแลเลย ก็อาจกลายเป็นสิ่งไร้ตัวตน มีสภาพล่องหนประดุจอากาศธาตุ จะเก่าลงเพียงใดก็ไม่มีใครสน ความชินที่จะกวาดตากระโดดข้ามมัน อาจทำให้ตกใจในวันหนึ่งว่า มีสิ่งนี้อยู่ในบ้านด้วย มันอยู่มากี่ปีแล้วนั่น มันโทรมเกินจะทนเห็นแล้วนะเนี่ย วิธีเดียวที่คุณจะปรับสายตาให้สามารถมองเห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างแจ่มชัด คือคิดจะดูแลมัน คนในบ้านก็ไม่ได้รับการยกเว้นจากกฎแห่งการมองเห็น ถ้าจะเห็นใครอยู่ในบ้านจริง ไม่ใช่แค่มองให้พอรู้เงาร่าง แต่ต้องสบตาจนสัมผัสความรู้สึกทางใจ ไม่ใช่แค่คุยพอเป็นพิธี แต่ต้องรู้ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นกับอีกฝ่าย ไม่ใช่แค่กินข้าวพอให้รู้ว่าแคร์แต่ต้องแน่ใจว่าอีกฝ่ายยังกินดีมีสุข ใส่ใจดูแลทำอะไรใหญ่น้อยให้เขาหรือเธอ จนสามารถสังเกตเห็นแม้ความเปลี่ยนแปลงที่เล็กน้อยในใบหน้าเส้นผมหรือกระทั่งรอยยิ้ม จากนั้นสังเกตเถอะ ยิ่งคุณมองเห็นคนในบ้านชัดขึ้นเท่าไหร่ ภาพของเขาหรือเธอจะยิ่งเปล่งประกายความสุขมากขึ้นเท่านั้น และตัวคุณเองก็จะยิ่งมีสติ ไม่หลงหมกตน เห็นแต่รายละเอียดในโลกส่วนตัว ราวกับโดนอะไรบังตาให้เห็นแก่ตัวอยู่คนเดียว